ครับ ครับได้ยินไหมครับพี่อ๋อง
ได้ยินพี่วันนี้บินเดี่ยวแล้วครับพี่
วันนี้ ครับผมวันนี้มาทำหน้าที่แทนพี่ม่อนนิดนึงพี่ม่อนติดภารกิจนะครับ
ครับ
วันนี้มาก็
อืมครับผม
เจอเอ่อ
เจอ
เจอแดงแดง
เจอ
แดงเยอะแดงเยอะ
แรงแรงถาโถมเลยนะพี่อืมครับแรงขายถาโถมเข้ามาเลยนะครับผมครับ
แดงถาโถม ครับครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ฮะ
เอกภาวินครับ
ก็ตลาดดูดูก็ยังยังเป็นภาพภาพสัญญาณลบอยู่นะครับ
ครับ
แต่ที่เอ่อหลังสงกรานต์มาก็โดนเทลงมาเลยนะครับปรับตัวเอ่อลงมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับผม
ถ้าดู อย่างถ้าดูตลาดภูมิภาคเออมันก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นเป็นสีเขียวนะนะครับอย่าง
ครับ
ในตลาดอาเซียนที่ชัดๆเลยอย่างตัวฟิลิปปินส์วันนี้ก็บวกมาประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับ แล้วก็ไอตัวฮั่งเส็ง นิเคอินะครับหรือว่าทางทางเกาหลีใต้เองก็บวกมาประมาณ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับถ้าบ้านเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยผมว่าคือจะถามว่าต่างชาติขายไหมเนี่ย
ครับ
ผมว่าไม่เท่ากองทุนนะเพราะดูอารมณ์เนี้ยเหมือนกับว่าน่าจะเป็นกองทุนนะที่เหมือนกับ หุ้นขนาดกลางที่มันเคยขึ้นมาดีๆเยอะๆแต่ละตัวเนี่ยมันเริ่มโดนเทลงมาผมว่าน่าจะเป็น
ครับ
แรงขายจากสถาบันในประเทศเป็นหลักมากกว่านะครับเพราะว่าเอ่อถ้าดูใน
ครับผมอืม
ตัว เซ็ต ห้าสิบ หรือว่าสัญญาฟิวเจอร์เองมันก็อาจจะลงไม่แรงเท่าเท่าตัวเซ็ตแม่นะ
ครับ
หรือว่าตัวเซ็ตใหญ่นะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นหุ้นขนาดกลางที่โดนขายนะครับก็
ครับ อืมอืม
สร้างสัญญาณลบนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีที่ยังคงเป็นเป็นปัจจัยกดดันอยู่ตอนนี้เอ่อดูภาพมันอาจอาจจะ เป็นภาพของการปรับลงไปหาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับซึ่งเป็น
ครับ
แนวรับถัดไปนะครับ พรุ่งนี้ลุ้น ตัวงบทุนใหญ่นะครับซึ่งถ้าหากออกมาดีจะช่วยให้ตลาดมันสามารถ rebound สลับขึ้นมาได้บ้างนะครับโดยปูนใหญ่จะจะรายงานงบเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะเป็น
ครับ พรุ่งนี้นะครับอืมอืม
ใช่ครับน่าจะเป็นช่วงกลางวันนะถ้าจะไม่ผิด
ครับ
นะครับ มีโอกาสเป็นเซอร์ไพรส์เชิงบวกเหมือนกันนะครับจากที่ consensus คาดว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับแต่เราเนี่ยมองเหนือกว่าตลาดก็คือสักประมาณตัวเลข
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับดังนั้นก็ งบจริงถ้าเราถูกนะนะครับก็แสดงว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์เชิงบวกซึ่งถ้าออกมาดียิ่งกว่าคาดอีกนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะช่วยสร้าง sentiment ตลาดให้มันกลับมาฟื้นตัวได้จากที่ปรับตัวลงมาเยอะต่อเนื่องนะครับก็แต่การฟื้นตัวเนี่ยมันก็จะมีที่ ตอนแรกบอกว่าประมาณประมาณหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ผ่านได้ประมาณหนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับแต่ตอนนี้
ครับ
จากภาพที่ที่เริ่มเป็นลบนะครับมองคืออาจจะย้อนขึ้นมาประมาณใกล้ๆหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ยัง มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงได้ต่อนะครับในภาพรวมก็เอ่อผมว่าทิศทางยังไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเริ่มเห็นหุ้นสีเขียวนะครับหรือตลาดสีเขียวก็อาจจะ เป็นจังหวะในการลดน้ำหนักการลงทุนนะครับหรือว่าลดพอร์ตสำหรับคนที่ ขายไม่ทันนะครับหลังสงกรานต์มาก็ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับส่วน
ครับ
ถ้าเป็นงบ ตัวหลักจะมีที่เหลืออีกสองตัวคือ Advance แล้วก็สผนะครับแต่ว่า
ครับ
เออสองตัวนี้ อย่าง Advance เนี่ยนะครับคือ ภาพราคาหุ้นมันขึ้นมาด้วยฉะนั้นจะเห็นเซอร์ไพรส์เชิงบวกจะยากนะครับน่าจะอย่างน้อยก็คือเออเสมอตัวเท่ากับการคาดการณ์ของตลาดนะครับ
ครับ
ส่วนสผเนี่ย แม้ว่ากำไรจะเป็นการฟื้นตัวนะครับแต่ว่าตลาดก็น่าจะรับรู้แล้วนั้นถ้าหวังตัวหลักจากงบดีๆก็น่าจะเป็นปูนใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ
อืม ครับ
ส่วนประชุม บี โอ เจ อี ซี บี นะครับวันที่เอ่อยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับที่ต้องตามอีกอันนึงก็น่าจะเป็น เอ่อคืนวันที่ยี่สิบหกเมษายนนะครับวันพรุ่งนี้เพราะว่า
ครับ
ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีการแถลงนโยบายปฏิรูปภาษีนะครับในสภาก็ต้องตามว่า
อืม ครับ
เอ่อเสียง พอที่จะหมุนให้มันเอ่อสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับเพราะที่ผ่านมาก็
ครับผม อืม
เหมือนกับว่า หลายนโยบายนะครับยังยังไม่สามารถที่จะเหมือนผ่านเป็นกฎหมายได้หรือว่ายังไม่รับเสียงเท่าที่เท่าที่มากพอนะครับก็ติดตามด้านปัจจัยต่างประเทศนะครับ
ครับ
ส่วนตัว ด้านของ ตัวหุ้นนะครับ
ครับหุ้น
หุ้น
รายตัวครับ
ก็มอนิเตอร์ตอนเช้ามาสามารถสามารถไอโมบายนะครับที่แนะนำเข้ามาก็ยังก็ยังถือว่าแข็งนะในภาวะตลาดที่
ครับ
เป็นโดนแรงเทขายนะครับแต่ว่าตัวติดก็ยังสามารถที่จะยืนได้นะครับก็มีอยู่ก็ยังยังถือได้ต่อนะครับผมก็เลื่อนจุด
ครับผม
ตัวคัทลอสนะครับบอกตอนเช้าบอกประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ใช่ไหมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ
หนึ่งจุดศูนย์หกนะครับอืม
ไม่ต่ำกว่าก็ ครับยังถือได้ต่อครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยจะมี
ครับ
มีอยู่ในช่วงสักประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับถึงประมาณ
อือฮึ
หนึ่งจุดสามศูนย์ครับเดี๋ยวจะอัปเดตครั้งละกันถ้า
ครับ
มันเริ่มมีการปรับตัวขึ้นชัดเจนในวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้คือสามารถไอโมบายส่วน
อืม ครับผม
อื่นๆนะครับ
ครับ
ที่ตามมาก็เริ่มชะลอตัวนะครับ มีตัวพีโมก็ที่บอกว่า
พีโมครับผมอืม
หลุดสองจุดแปด ลงมาแล้วนะเท่ากับมันจะแกว่ง
ครับ
หากรอบล่างนะครับตอนนี้ก็เริ่มลงมาแล้วตามภาวะตลาดนะครับ สองจุดหกศูนย์ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครขายไม่ทันแต่ต้องรอรอการ rebound สลับขึ้นมาละนะครับค่อยค่อยขายเพราะตรง
ครับ
สองจุดหกศูนย์ หรือว่าประมาณ สองจุดห้า ประมาณเนี้ยน่าจะสามารถ rebound สลับได้นะครับสำหรับตัวพีโม
ครับ
ด้านของ เอ่อตัว นะครับ ตัวอื่นๆมันก็หลุดจุด cut loss ที่เตือนไปแล้วในตอนเช้าที่บอกอย่างบอดี้โกฟนี่ครับคือหลุด สองจุดสามศูนย์ ลงมานะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามันเริ่มไหลตัวลงมาละนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใคร ใครยังขายไม่ทันก็ ก็ควรออกมาก่อนนะครับเพราะเราซื้อเป็นเป็นการเล่นสั้นถ้ามันหลุดกรอบล่างที่เราตามละนะครับก็ภาพเอ่อไม่ค่อยดีนักนะครับนี้ดีดตัวขึ้นมาก็จะมีแถวแนวต้านระยะสั้นอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
สองจุดสามศูนย์ นั่นแหละนะครับที่เป็นจากแนวรับเป็นแนวต้านใช่ครับ
สองจุดสามศูนย์นะครับ อืมครับผม
สองจุดสามศูนย์
อืม
ส่วน ในส่วนของตัวซีรีส์ M นะครับก็มีตัวหนึ่งตัวคานิลิซิ่งนะครับคานิลิซิ่งเนี่ย
ครับ
ก็ยังได้อยู่นะผมว่าน่าจะยืนประมาณ สี่จุดเก้าห้า บาทได้ใครมีอยู่ถือไว้ก่อนครับ
ครับอืม
ยัง ยังมองเป็นภาพของการฟื้นตัวได้ถ้าไม่ต่ำกว่าประมาณสัก
อืม
สี่จุดเก้าห้า บาทตรงนี้นะครับตัวคานิลิซิ่งที่แนะนำไป
ครับ
น่าจะเป็นประมาณสัปดาห์ก่อนนะครับก็ยังตามอยู่
ครับผม
ด้านของ ซีรีส์ M นะครับ
ครับ
ซีรีส์ M ตัวสัญญาฟิวเจอร์ตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่ นะครับเออ แต่ที่ตอนเช้าบอกว่าลองเล่นสั้นเป็น short ดูนะถ้าถ้าสูงกว่า
ครับ
เก้าเก้าห้า เลิกนะครับถ้าเกิดใคร ใครมี short อยู่นะครับก็
ครับ
เลื่อนกรอบล่างลงมานะครับตอนนี้ มันจะมีแนวต้านสั้นๆนะครับอยู่ที่ระดับราคา ราคาประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงประมาณเก้าร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสองจุดนะครับถ้า
ครับผม
เอ่อมี short อยู่ถือไว้ก่อนนะครับถ้า
อืม
ทะลุเก้าเก้าสอง
ครับ
เป็นจังหวะในการปิด
ครับ
นะครับ ส่วนแนวรับนะครับก็จะมีที่เก้าแปดหกนะครับเมื่อ ต้นตลาดภาคบ่ายลงมาประมาณเก้าแปดเจ็ดละนะครับแนวรับประมาณเก้าแปดหกถัดไปมีอยู่ที่ประมาณเก้าแปดศูนย์นะครับถ้าเป็นซีรีส์
อืม
M ในภาพรวมนะ
ครับ
ฟื้นตัวมาแล้วแต่ถ้ามันยังไม่สูงกว่าประมาณเก้าเก้าสองมีโอกาสลงได้ต่อไปหาประมาณเก้าแปดหกแล้วก็เก้าแปดศูนย์นะครับก็ยังเน้น
ครับผม
short เหมือนเดิม
อืมครับ
นะครับที่เป็นเทียบเคียงเซ็ตก็คือถ้า rebound แล้วไม่ผ่านประมาณหนึ่งห้าหกสี่ หนึ่งห้าหกหกนะครับก็มอง โอกาสลงต่อแล้วก็หลุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดไปประมาณเอ่อหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับก็ยังมีโอกาสอยู่ภาพตลาดก็คือเป็นลบในภาพรวมนะครับ
ครับ ครับผมอืม คุณเอฟ
ส่วนตัวทองคำก็เอ่อ
ครับ ทองคำครับ
เดี๋ยวไว้นาทีก่อนครับเหมือนเดิมครับพี่
เวทอันซีรอดูไปก่อน
ครับครับรอดูก่อนครับ
อืม ครับ
หมดแล้วครับผม
มีมีอะไรเพิ่มเติมเออคุณเอกผมถามนิดนึงครับตัวของบ้านปูครับ
ครับบ้านปูใช่ไหมครับบ้านปูเนี่ยเออจากที่มองว่า ตอนเช้าบอกว่ายี่สิบบาทหรือ สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ
ครับผม
นี้มันเริ่มต่ำกว่าแล้วก็แสดงว่าเอ่อภาพ
สิบ
โดยรวมเลยเนี่ยนะครับเหมือนขึ้นมาครบห้าคลื่นใหญ่ละนะครับ
ห้าขึ้นใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นนู่นเลยประมาณราคาสิบสองบาทเดือนมิถุนาปีห้าเก้าอ่ะพี่นะครับขึ้นมาถึงยี่สิบเอ็ดบาท
ครับ ครับอืม อือฮึ
สรุปแล้วไอ้ห้ามันขึ้นกระจิบเองมันเป็นเหมือนเป็นเป็นห้าที่สั้นมากเลยนะครับคือคือถ้ามันเป็นห้าที่ขึ้นไม่ต่อเนี่ยนะครับไอ้ชุดแรกที่ขึ้นมาห้าขึ้นย่อยตั้งแต่ราคาประมาณประมาณสิบเก้าบาท
ครับ
สิบเก้าจุดสี่ ขึ้นมายี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยนะครับมันควรย่อสั้นๆไม่ต่ำกว่ายี่สิบ นะครับเพื่อจะเป็นสามของห้าต่อสี่
ครับ
ย่อยห้าย่อย hit target ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ที่มองไว้แต่นี่มันไม่ใช่แล้วเพราะว่า มันหลุดยี่สิบบาท สิบเก้าจุดเจ็ด ลงมาแล้วเท่ากับว่าไอ้ที่ขึ้นมาชุดแรกที่มองเป็นห้าย่อยมันไม่ใช่มันกลับกลายเป็นห้าชุดใหญ่เลยนะครับที่ขึ้นมาเป็นคล้ายๆเป็น
ครับ
flip failure ในภาพรวมครับคือเอ่อขึ้นห้าคือสุดท้ายสั้นมากเลยนะครับก็
อืม อือฮึ
จากนี้ไปจะเป็นภาพของการการพักตัวละนะครับถ้าขายไม่ทัน
พักตัวอืม
มันจะมีแนวรับประมาณ สิบเก้าจุดสอง นะครับ
สิบเก้าสิบเก้าสองศูนย์เนี่ยครับอืม
อาจจะมีการ rebound สลับขึ้นมาใช่ครับ สิบเก้าจุดสองศูนย์ แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาประมาณเอ่อยี่สิบบาทอีกครั้งนึงให้ใช้จังหวะ
อือฮึ
rebound ในการออกของมาก่อนตอนนี้คือเน้นขายนะครับตัวบ้านปูถ้าใครออกไม่ทันนะครับแบบติดด้านบนประมาณยี่สิบเอ็ดบาทหรือว่ายี่สิบปลายๆอย่างเงี้ยรอ
ครับ
rebound มาแล้วขายครับ
อ่าฮะ
ให้ขาดทุนน้อยสุดคือประมาณใกล้ๆยี่สิบบาทอ่ะอืมครับ
อืมอืม เพราะวันนี้เห็น
ซึ่งรับ target เนี่ยมันจะมีนู่นเลยครับพี่ประมาณสิบแปดบาทสิบเจ็ดบาทนู่นนะด้านล่างอ่ะ
โอ้โหลงก็ยังก็ยังมีแนวโน้มที่จะลงไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ใช่
มัน
ใช่ครับคือจะบอกว่าไอ้ตรงนี้หุ้นไหน
มัน มีมีข่าวอะไรครับมี
ข่าวเลยพี่ข่าวก็เป็นเรื่องของราคาถ่านหินนั่นแหละที่มันมันก็ต้องลงบ้างเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันดิบมันมันย่อ
ราคาถ่านหินอืม ครับ
ลงมาจากประมาณห้าสิบ ห้าสิบสองเหรียญนะพี่ห้าสองห้าสามเหรียญใช่ไหมตอนนี้
ครับผม อืม
ลงมาหลุดห้าสิบแล้วประมาณสี่สิบเก้าเหรียญมันก็จะอ่อนตัวลงมาจากกรอบล่างประมาณสี่สิบแปดเหรียญเพราะว่าไอ้ภาพของน้ำมันดิบอ่ะมันแกว่ง sideway คือด้านบนกรอบบนประมาณ ห้าสามห้าสี่ขึ้นมาไม่ผ่านมันก็ลงมากรอบล่างเหมือนเดิมพี่ประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเหรียญจนกว่าจะมีเอ่อใกล้ยี่สิบห้าพฤษภาคมที่จะมีประชุมโอเปกนั่นแหละนะครับถึงจะอาจจะกลับมาเล่นใหม่เก็งอะไรว่าเอ่อเก็งเรื่องที่ว่าจะมีการต่ออายุ
ครับผม
ลดกำลังผลิตหรือเปล่าจะที่จะหมดอายุในมิถุนายน
อืม ครับ
ที่จะถึงนี้นะครับมันต้อง
ครับอืม
แต่ตรงนี้ ก่อนที่จะใกล้ ยี่สิบห้าพฤษภามันน่าจะลงมาก่อนพี่นั้น น้ำมันลงนะครับถ่านหินมันก็เป็น
ครับ
commodity เหมือนกันมันก็จะย่อตัวลงมาบ้างทำให้หุ้น บ้านปูนะครับ
ครับ
ขึ้นมาเยอะด้วยมันก็เริ่มโดน take profit ครับ
อืมครับ
อืมครับเป็นการขายปรับพอร์ตเอาไว้ง่ายๆครับผม
อ่าฮะครับผม
ครับ take profit หลายๆตัวที่ขึ้นมาแล้วด้านบนอาจจะเห็นว่าจะโดนขายลงมาค่อนข้างเยอะและลงเร็วด้วยครับผม
ก็ อืมครับผมอ่าฮะมีอะไรเพิ่มเติมครับคุณเอกภาวินครับ
ครับคือตอนนี้ตลาดก็ไม่ค่อยดีนักนะครับมันไม่ดีมาสักพักแล้วหลังจากที่เปิดสงกรานต์มาก็ลงต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องทำไงครับนักลงทุนต้องทำทำยังไง
เอ่อการ การ คือพยายามพยายาม hold cash เข้ามาก่อนนะครับแล้วไปรอรับใหม่ที่ประมาณใกล้ๆพันห้าครับยังเหมือนเดิมภาพรวมคือเซ็ตเป็น sideway นะครับขึ้นหกพันหกไม่ผ่านแล้วก็ย่อลงมาใกล้พันห้าเป็นโอกาสในการซื้อ
ครับ อืม อืม
ตอนนี้ก็พยายามพยายามถ้าเห็นเขียวๆก็พยายามที่จะออกของมาบ้างครับผม trading ตอนนี้ก็เอ่อถ้าเกิดรับความเสี่ยงสูงไม่ได้ก็อาจจะพักไปก่อนนะครับตอนนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบรับความเสี่ยงสูงได้แล้วก็
อืม อืม
cut ก็ต้องเป็น cut นะครับมีวินัยแล้วก็มอนิเตอร์ตลาดได้
อืมครับ
ได้หน่อยประมาณเนี้ยครับผม
ครับอืม
ถ้าเป็นขาซื้อลงทุนหรือพอร์ตระยะกลางถึงยาวอาจจะต้องรอเซ็ตลงมาใกล้ๆพันห้าก่อนดีกว่าถึงจะน่าซื้อเข้าพอร์ตอีกครั้งหนึ่งครับผมครับพี่
อืม ครับ อืม อันนี้เท่าที่ฟังคุณเอกภาวินก็เหมือนว่าปัจจัยต่างประเทศจะเป็นตัวตัวนำตลาดหลักใช่ไหมครับตอนนี้
มันมีด้วยใช่ครับความตึงเครียดคาบสมุทรเกาหลีแล้วก็ต้องรอประชุมเฟดในต้นเดือนหน้าด้วยพี่ถ้าเกิดว่า
ครับ อ่าฮะ
เอ่อมันจะเป็นสัญญาณ fund flow ไหลออกนะก็คือเรื่องที่เฟด
ครับ
ความคืบหน้าเรื่องการลดสินทรัพย์ในงบดุลนะพี่ที่เหมือนกับรายงานประชุมครั้งก่อนเขาเริ่มพูดถึงละถ้ามันเกิดมีประเด็นนี้เข้ามาเนี่ยอันนี้จะเป็นโฟนไหลกลับออกไปและเซ็ตมันจะลงได้เยอะกว่านี้อีกนะครับเราต้องระวังตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นแรงขายจากกองทุนมากกว่า
อืม ครับ
โฟยังยังไม่ออกครับ
อืม โอเคครับวันนี้ก็
ครับผม
ถือว่าครบถ้วนสำหรับคุณเอกภาวินนะครับผม
ครับครับ
ครับ ขอบพระคุณครับคุณเอกภาวินครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับอันนั้นก็เป็นความเห็นจากคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับ